คุณพี่คะ ลองทานยาปราบชมพูทวีปขวดนี้เจ้าค่ะ
ถ้าใครมีอาการแพ้อากาศ หรือเป็นหวัดในระยะแรกตำรับยาปราบชมพูทวีปช่วยได้ค่ะ รู้ไหมคะว่าโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่พบได้บ่อยในคนไทยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้ว
ซึ่งคาดว่าคนไทยป่วยด้วยโรคภูมิแพ้มากกว่า สิบแปด ล้านคนโดยเฉพาะโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือโรคแพ้อากาศ
โดย หรือ
ซึ่งสาเหตุหลักๆของโรคภูมิแพ้ก็คือ
ซึ่ง
เกิดจากร่างกายได้รับสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ อาหารหรือว่าสารเคมี ซึ่งร่างกายจะตอบสนองโดยการกระตุ้นสร้างสารคัดหลั่งและจะก่อให้เกิดการอักเสบ
มี และ
จากสถิติสมาคมโรคภูมิแพ้และอิมมูนวิทยาแห่งประเทศไทยพบโรคภูมิแพ้ในเด็กไทยสูงถึงร้อยละสามสิบแปด
เสพ พบ
และพบในผู้ใหญ่ประมาณร้อยละยี่สิบ ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคภูมิแพ้มากขึ้น สามถึงสี่ เท่า เมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่ผ่านมา และการรักษาโรคภูมิแพ้ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและทางเดินน้ำเหลือง
เป็น
จึงใช้ยาที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างยาปราบชมพูทวีปค่ะ ให้รับประทานครั้งละ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถึง หนึ่งจุดห้ากรัม วันละ สี่ ครั้งก่อนอาหารและก่อนนอน ห้ามใช้ในกรณีที่มีไข้สูง ตั้งครรภ์ และผู้ป่วยที่มีภาวะไตบกพร่องค่ะ